สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Catalyst Podcast ที่จะจุดประกายความคิด และพาคุณไปสำรวจแรงขับเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ และวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด นั่นคือ รองเท้า ลองก้มมองเท้าของคุณดูสักนิดครับ ไม่ว่าคุณกำลังใส่รองเท้าแตะสบายๆ รองเท้าหนังเงาวับ หรือรองเท้าวิ่งไฮเทคที่มีแผ่นคาร์บอนซ่อนอยู่ข้างใน คุณเคยหยุดคิดไหมว่า ถ้าไม่มีสิ่งนี้ โลกของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร รองเท้าไม่ใช่แค่แฟชั่น หรือแค่สิ่งที่ใส่แล้วเดินได้ แต่การประดิษฐ์มันขึ้นมาคือการปลดปล่อยมนุษย์จากการจำกัดทางกายภาพ ทำให้เรากลายเป็นนักสำรวจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ และการพัฒนารองเท้าคือการเดินทางที่ยาวนานกว่า 40,000 ปี วันนี้เราจะมาเริ่มเดินทางบนเส้นทางประวัติศาสตร์ของสิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังนี้กันครับ เมื่อเท้าเปล่าคือขีดจำกัด ลองนึกถึงมนุษย์ยุคแรกๆที่ยังไม่รู้จักรองเท้า การเดินทางแต่ละก้าวเต็มไปด้วยอันตราย พื้นหินที่คมกริบ อากาศที่หนาวจัด หรือพื้นผิวที่ร้อนระอุ ทำให้การล่าสัตว์ การสำรวจแหล่งอาหารใหม่ๆ หรือการอพยพไปยังพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นั้น เต็มไปด้วยข้อจำกัดและความเสี่ยง เท้าที่บาดเจ็บหมายถึงความตายในยุคนั้น รองเท้าในยุคแรกไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแฟชั่น แต่ถูกสร้างมาเพื่อการอยู่รอดหรือ survival มันคือเครื่องมือป้องกันที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์ที่ต้องเดินทางไกลเพื่อหาอาหาร และปกป้องตัวเองจากความหนาวเย็น โลกของเราจะกลายเป็นอย่างไร ถ้าการเดินทางของเรายังถูกจำกัดด้วยความทนทานของผิวหนังบริเวณฝ่าเท้าเท่านั้น การไม่มีรองเท้าคือการจำกัดการขยายอาณาเขต การค้าขายและการปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ การประดิษฐ์รองเท้าชิ้นแรก ๆ ซึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่หนังสัตว์ห่อหุ้มเท้า ไม่ได้ทำให้มนุษย์เหาะได้ แต่ทำให้มนุษย์เดินได้ไกลและปลอดภัยขึ้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าทางอารยธรรมทั้งหมดครับ นายช่างนิรนามและนักรบ สิ่งประดิษฐ์อย่างรองเท้าไม่ได้มีอเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบลเพียงคนเดียวมาอ้างสิทธิ์นะครับ รองเท้าถูกประดิษฐ์โดยนายช่างนิรนามที่เป็นคนแรกที่เอาวัสดุธรรมชาติ เช่น หนังสัตว์ ใบไม้ หรือหญ้า มาห่อหุ้มเท้าเพื่อป้องกัน รองเท้าหนังที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบคือ อารานีวันชู ที่มีอายุประมาณ 5,500 ปี ค้นพบในถ้ำที่อาร์เมเนีย มันเป็นรองเท้าหนังชิ้นเดียวที่ห่อหุ้มเท้าไว้อย่างเรียบง่าย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความต้องการพื้นฐานในการปกป้องเท้าในยุคทองแดง ผู้ที่พัฒนาการออกแบบรองเท้าอย่างจริงจังคืออารยธรรมโบราณ เช่น ชาวอียิปต์ซึ่งคิดค้นรองเท้าแตะแบบเปิด และโดยเฉพาะชาวโรมัน โรมันประดิษฐ์รองเท้าหนังที่มีสายรัดแข็งแรงที่เรียกว่าคาลิแก ซึ่งเป็นรองเท้าที่จำเป็นสำหรับทหารเดินทัพไปทั่วอาณาจักร การออกแบบรองเท้าที่ดีคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพโรมันสามารถเดินทาง และขยายอำนาจได้ไกลและนานขึ้น ผู้ประดิษฐ์รองเท้าในยุคแรกจึงไม่ใช่แค่คนคนเดียว แต่เป็นความรู้ร่วมที่ส่งต่อกันมา และถูกพัฒนาอย่างจริงจังเมื่ออารยธรรมต่างๆ ต้องการเดินทาง ขนส่งสินค้า หรือทำสงคราม จากหนังสู่ยางวัลคาไนซ์ เส้นทางของรองเท้าคือเส้นทางของการทดลองกับวัสดุครับ ยุคแรก หนังสัตว์และไม้ เช่นรองเท้าไม้ของยุโรป หรือรองเท้าเกียร์ของเอเชีย ยุคกลาง การออกแบบเริ่มมีความหลากหลายตามชนชั้น แต่ยังคงเป็นงานฝีมือที่ใช้แรงงาน ในศตวรรษที่ 19 การค้นพบของชาลส์กูดเยียร์ในปีคริสตศักราช 1839 ที่ทำให้ยางดิบมีความยืดหยุ่น ทนทานต่ออุณหภูมิและกันน้ำได้ดีขึ้น หรือกระบวนการวัลคาไนซ์คือจุดเปลี่ยนสำคัญ การใช้ยางวัลคาไนซ์มาทำพื้นรองเท้าทำให้เกิดรองเท้าที่เรียกว่าพลิมโซหรือที่ต่อมากลายเป็น sneakers หรือรองเท้าผ้าใบ เพราะพื้นยางทำให้ผู้สวมใส่เดินได้เงียบกว่ารองเท้าหนังมาก sneak แปลว่าย่อง ความสำเร็จของการประดิษฐ์รองเท้าคือการทำให้การปกป้องเท้ากลายเป็นการเสริมประสิทธิภาพหรือ enhancement ด้วยวัสดุใหม่ๆ ที่ทำให้รองเท้ามีความนุ่ม ยืดหยุ่น และทนทานต่อแรงกระแทกได้ เราได้เห็นแล้วว่า ยางวัลคาไนซ์ได้ปฏิวัติพื้นรองเท้านำไปสู่การกำเนิดของรองเท้าผ้าใบหรือ sneaker แต่สิ่งประดิษฐ์นี้ไม่ได้รับการยอมรับอย่างง่ายดายในสังคมยุคนั้นนะครับ มันมีทั้งความชื่นชมและความรังเกียจปะปนกันไป อัศจรรย์หรือเรื่องไร้สาระ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 รองเท้าหนังที่ตัดเย็บอย่างดีคือสัญลักษณ์ของฐานะทางสังคม และความเป็นมืออาชีพ รองเท้าผ้าใบพื้นยางถูกมองว่าเป็นรองเท้าของเด็ก หรือรองเท้าสำหรับชนชั้นแรงงานเท่านั้น เนื่องจากมันราคาถูกกว่าและมีลักษณะที่ดูลำลองเกินไป คุณไม่สามารถใส่รองเท้าผ้าใบไปประชุมธุรกิจ หรือไปร่วมงานเลี้ยงหรูหราได้เลยในยุคนั้น ถ้าคุณใส่ sneaker นั่นแปลว่าคุณกำลังละทิ้งขนบธรรมเนียมและสถานะของตัวเอง สำหรับนักกีฬาและผู้ที่ใช้ชีวิต active รองเท้าผ้าใบคือปาฏิหาริย์ด้านประสิทธิภาพ พื้นยางให้การยึดเกาะที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้การเล่นกีฬาเช่นบาสเกตบอล เทนนิส หรือวิ่งเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น ผลตอบรับจึงแบ่งออกเป็นสองขั้วชัดเจน ได้รับการยอมรับในฐานะเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเล่นกีฬาและการทำงาน ถูกปฏิเสธในฐานะเครื่องแต่งกายที่บ่งชี้ชนชั้น สรุปได้ว่ารองเท้าผ้าใบต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการต่อสู้กับแนวคิดดั้งเดิมของสังคม ก่อนที่มันจะกลายเป็นไอคอนแฟชั่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกอย่างทุกวันนี้ครับ การปลดปล่อยเท้าและการเคลื่อนไหว การมีรองเท้ากีฬาที่เข้าถึงได้ง่าย และมีประสิทธิภาพทำให้กิจกรรมทางกาย เช่นการวิ่ง การเล่นบาสเกตบอล หรือการเดินไกล ไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่มีรองเท้าหนังราคาแพงอีกต่อไป ผู้คนสามารถซื้อรองเท้าผ้าใบสักคู่เพื่อออกกำลังกายได้ นี่คือปฏิวัติสุขภาพของคนยุคใหม่ ก่อนหน้านี้รองเท้าที่แข็งทื่อทำให้การวิ่งหรือการเคลื่อนไหวหนักๆเป็นเรื่องทรมาน แต่ด้วยพื้นยางที่ซับแรงกระแทกได้ดีกว่าทำให้เกิดวัฒนธรรมการวิ่ง หรือ running culture และการออกกำลังกายกลางแจ้งตามมา รองเท้าได้เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของผู้คนทั้งโลก ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การทำให้รองเท้ากลายเป็นเครื่องมือแสดงตัวตน ตั้งแต่การต่อสู้ของสองพี่น้องผู้ก่อตั้ง Adidas และ Puma เมื่อปีคริสตศักราช 1948 จนถึงการตลาดของไนกี้ในยุค 80 รองเท้าได้ถูกผลักดันให้เป็นมากกว่าแค่การปกป้องเท้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยาน การกบฏ และสไตล์ แบรนด์รองเท้าได้กลายเป็นผู้กำหนดกระแสแฟชั่นโลกอย่างแท้จริง การออกแบบรองเท้าที่ดีขึ้นทำให้ปัญหาสุขภาพเท้าที่เกิดจากการใส่รองเท้าหนังปลายแหลมลดลง และนักกีฬาก็สามารถฝึกซ้อมได้นานขึ้น โดยมีโอกาสบาดเจ็บน้อยลง จากการพัฒนาระบบรองรับแรงกระแทก เกราะป้องกัน สู่เทคโนโลยีสวมใส่ ก่อนมีสิ่งนี้คนใช้วิธีไหน รองเท้าหนังหรือไม้แบบดั้งเดิม เน้นความทนทาน ความเป็นทางการ และสถานะทางสังคม ให้การปกป้องพื้นผิว แต่ขาดการรองรับแรงกระแทกและยึดเกาะทำด้วยมือ ส่วนใหญ่เป็นการตัดเย็บด้วยมือทำให้มีราคาแพงและมีการผลิตที่จำกัด สิ่งที่รองเท้าสมัยใหม่แทนที่ รองเท้าที่ถูกพัฒนาต่อยอดจากยางวัลคาไนซ์ได้เปลี่ยนแนวคิดจาก การป้องกันสู่การเสริมประสิทธิภาพ จากงานฝีมือเฉพาะบุคคล สู่การผลิตจำนวนมากด้วยเครื่องจักรที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ การเปลี่ยนจากหนังและไม้ที่แข็งทื่อเป็นยางโฟม EVA หรือโพลียูเรเทน และผ้าสังเคราะห์น้ำหนักเบา เช่น Knit Technology การเพิ่มเทคโนโลยีเช่น ระบบรองรับแรงกระแทก หรือ Cushioning ที่เป็นหัวใจของรองเท้าวิ่งยุคใหม่ทำให้การเดินและวิ่งเป็นเรื่องที่ไม่ทรมานข้อต่ออีกต่อไป ซึ่งรองเท้าดั้งเดิมทำไม่ได้เลย จากพื้นยางสู่เทคโนโลยีอวกาศ การปฏิวัติที่แท้จริงเริ่มต้นเมื่อแบรนด์รองเท้าไม่ได้มองแค่พื้นยาง แต่เริ่มมองถึงอากาศแล้วโฟมเป็นส่วนประกอบสำคัญ Air Max Nike 1987 การนำถุงอากาศมาใส่ไว้ในพื้นรองเท้าและทำให้มองเห็นได้ ไม่ใช่แค่เพิ่มความนุ่ม แต่เป็นการปฏิวัติวงการแฟชั่น และทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นในเทคโนโลยีที่มองเห็นอย่างชัดเจน มันเปลี่ยนรองเท้าให้เป็นวัตถุที่มีมูลค่าทางเทคนิคอย่างชัดเจน โฟมมหัศจรรย์ การพัฒนาโฟมรุ่นใหม่ๆ เช่น Boost ของ Adidas หรือ Zoom X หรือ React ของ Nike ได้เปลี่ยนสมการการวิ่งไปตลอดกาล โฟมเหล่านี้มีคุณสมบัติพิเศษคือ คืนพลังงานให้กับนักกีฬา หมายความว่ารองเท้าไม่ได้แค่ซับแรงกระแทก แต่ยังช่วยผลักดันให้วิ่งได้เร็วขึ้น และเหนื่อยน้อยลงอีกด้วย ในอดีต ผ้าและหนังถูกตัดเย็บด้วยมือ แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่เช่น Flyknit ของ Nike หรือ Primeknit ของ Adidas ได้เข้ามาเปลี่ยนวิธีการผลิต การทอถักผ้าโซนบนของรองเท้าด้วยเครื่องจักรชิ้นเดียว ช่วยลดของเสียจากการผลิตลงอย่างมาก ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในด้านความยั่งยืน หน้าผ้าที่ถักทอทำให้รองเท้ามีน้ำหนักเบาขึ้น ยืดหยุ่น และกระชับกับรูปเท้าได้ดียิ่งขึ้น ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นถุงเท้าที่เดินได้ นวัตกรรมล่าสุดที่สั่นสะเทือนวงการวิ่งมาราธอนคือการใส่แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปในพื้นรองเท้า การออกแบบนี้ไม่ได้ทำให้เท้าสบายขึ้น แต่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหรือ performance โดยเฉพาะ โดยทำหน้าที่เป็นคานดีดคานงัด ช่วยให้นักวิ่งสามารถก้าวขาได้ยาวขึ้น และรักษาความเร็วไว้ได้นานขึ้น ราคาที่ต้องจ่ายและการถกเถียง การที่รองเท้ากลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและแฟชั่น ได้นำไปสู่ปัญหาหลายอย่าง เช่น การผลิตอย่างรวดเร็ว หรือ fast fashion ที่กระตุ้นให้ผู้คนซื้อรองเท้าใหม่ๆอยู่เสมอ และการเกิดรองเท้าปลอม หรือรองเท้าที่ผลิตโดยใช้แรงงานราคาถูกในประเทศกำลังพัฒนา แม้จะมีความพยายามเรื่องความยั่งยืน วัสดุใหม่ๆที่ใช้ในรองเท้ากีฬาเช่นโฟมและพลาสติก ส่วนใหญ่ ย่อยสลายได้ยากมาก รองเท้าเก่าหลายสิบล้านคู่จึงกลายเป็นกองขยะขนาดใหญ่ทั่วโลก นี่คือราคาที่โลกต้องจ่ายเพื่อแลกกับความสบายและประสิทธิภาพของเรา การใส่แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ในรองเท้าวิ่ง ได้นำไปสู่การถกเถียงในวงการกีฬาว่า นี่เป็นการแข่งขันระหว่างนักกีฬา หรือเป็นการแข่งขันระหว่างเทคโนโลยีของแบรนด์
สมาคมกรีฑาโลกหรือ World Athletics ต้องเข้ามากำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับความหนาของพื้นรองเท้าอย่างจริงจัง เพื่อรักษากฎกติกา อนาคตของการเดินเท้า วันนี้นักวิทยาศาสตร์และนักกายภาพบำบัดจำนวนมากกำลังมองย้อนกลับไปถึงเท้าเปล่า หรือ barefoot running พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีรองรับแรงกระแทกที่มากเกินไป อาจทำให้เท้าและร่างกายของเราอ่อนแอลงหรือไม่ นำไปสู่การออกแบบรองเท้าที่เน้นความเป็นธรรมชาติมากขึ้น Minimalist Shoes อุตสาหกรรมรองเท้ากำลังมุ่งสู่การใช้วัสดุรีไซเคิล วัสดุชีวภาพและการออกแบบที่สามารถย่อยสลายได้ หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ รองเท้าในอนาคตจะไม่ใช่แค่สวยหรือเร็ว แต่ต้องไม่สร้างภาระให้โลก รองเท้าได้เปลี่ยนจากเครื่องมือทางกายภาพ เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ระหว่างแฟชั่น เทคโนโลยี และจริยธรรม มันยังคงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ใกล้ชิดกับเราที่สุด และกำลังวิวัฒนาการไปสู่จุดที่ตอบโจทย์ความต้องการส่วนบุคคล และความยั่งยืนของโลกไปพร้อมๆกัน โลกที่ติดอยู่ในยุคของการเดินเท้า ถ้าไม่มีการปฏิวัติของยางวอลคาไนซ์และการพัฒนาเทคโนโลยีรองรับแรงกระแทก โลกของเราจะขาดความเร็วในการเคลื่อนที่ในระดับบุคคลไปอย่างมาก การวิ่งมาราธอนแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้จะทำได้อย่างลำบากยาก และอาจไม่สามารถทำลายสถิติได้เลย เพราะข้อต่อและเท้าของมนุษย์จะทนรับแรงกระแทกได้ไม่นาน มนุษย์จะยังคงพึ่งพาเท้าเปล่า หรือรองเท้าดั้งเดิมที่แข็งทื่อทำให้การเดินทางระยะไกลกลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวัง และเวลามากขึ้น กีฬาหลายชนิดที่ต้องใช้การวิ่งและกระโดดรุนแรงเช่น บาสเกตบอล ฟุตบอล หรือเทนนิส อาจมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หรือต้องมีกฎที่เข้มงวดกว่าเดิม เพื่อป้องกันการบาดเจ็บรุนแรงต่อเท้า และข้อต่อของผู้เล่น ปัญหาเท้าผิดรูป โรคเกี่ยวกับข้อต่อหรือปัญหาหมอนรองกระดูก อาจมีอัตราสูงกว่าปัจจุบันมาก เพราะไม่มีเทคโนโลยีมาช่วยกระจายแรงกระแทก และปรับสมดุลของร่างกาย การสำรวจและการตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศสุดขั้ว เช่น หนาวจัด ร้อนจัด หรือพื้นผิวขรุขระ จะทำได้ยากขึ้นมาก ความอยู่รอดของกลุ่มคนที่เดินทางไกลเพื่อการค้าหรือการอพยพจะลดลง นั่นหมายถึงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด ความสมดุลระหว่างฟังก์ชันและสไตล์ เรื่องราวของรองเท้าสอนเราว่า นวัตกรรมที่ยั่งยืนมักมาจากการหาจุดสมดุลระหว่างสองสิ่งที่ดูเหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้ ความสบาย comfort versus ประสิทธิภาพ performance เราต้องการวิ่งให้เร็วขึ้น แต่ก็ต้องไม่ทำร้ายร่างกายตัวเอง แฟชั่น สไตล์ versus ethics เราต้องการรองเท้าที่สวยและนำสมัย แต่ก็ต้องผลิตด้วยความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและแรงงาน นวัตกรรมรองเท้าที่ดีที่สุดเกิดขึ้นเมื่อนักประดิษฐ์ตั้งคำถามเช่น ทำไมรองเท้าวิ่งถึงต้องหนักขนาดนี้ นำไปสู่การพัฒนาวัสดุน้ำหนักลบลง หรือทำไมรองเท้าของนักบาสเกตบอลต้องทำให้นักกีฬากระโดดลงมาแล้วเจ็บ นำไปสู่การคิดค้นระบบรองรับแรงกระแทก ในชีวิตของคุณมีสิ่งใดที่ดูเหมือนจะต้องเลือกระหว่างสวยกับใช้งานได้ดี หรือระหว่างเร็วกับปลอดภัยไหมครับ การค้นหาเทคโนโลยีหรือวิธีการที่ทำให้คุณได้ทั้งสองสิ่งพร้อมกัน เช่น การรวม Air Cushioning เข้ากับดีไซน์ที่สวยงาม นั่นแหละครับคือนวัตกรรมที่แท้จริงในยุคต่อไป สิ่งประดิษฐ์ต่อไปจะเป็นอะไรดี รองเท้าในยุคต่อไปอาจไม่ใช่แค่เครื่องมือที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น แต่อาจเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรารู้เกี่ยวกับร่างกายตัวเองมากขึ้น หรือทำให้เราจัดการโลกที่ได้ดีขึ้นด้วย รองเท้าของคุณจะสามารถบอกได้ทันทีว่าคุณกำลังเดินผิดรูปหรือไม่ หรือระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเป็นอย่างไรจากการสัมผัสผิวหนังที่เท้า เราจะออกแบบพื้นรองเท้า ให้สามารถสร้างพลังงานไฟฟ้ากลับคืนมา เพื่อชาร์จอุปกรณ์ของเราในขณะเดินได้ไหม รองเท้าที่ย่อยสลายได้ 100%และกลับคืนสู่ธรรมชาติ โดยไม่เหลือร่องรอยไว้เลยเป็นยังไง สิ่งประดิษฐ์ที่ดีจะเปลี่ยนสิ่งที่เราคิดว่าเป็นขีดจำกัด ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้น การเดินทางของรองเท้าเริ่มต้นด้วยการปกป้องเท้าจากหินคม วันนี้คุณต้องการให้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นต่อไป ปกป้องคุณจากความไม่รู้หรือปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างครับ ไม่ว่าคุณจะกำลังสวมใส่รองเท้าคู่ไหนอยู่ ขอให้สนุกกับการเดินทาง และก้าวต่อไปอย่างมีจุดมุ่งหมายครับ ขอบคุณที่ติดตาม Catalyst Podcast และพบกันใหม่ในตอนหน้ากับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ ที่จะมาจุดประกายความคิดของคุณครับ